บรรยากาศคือดีมาก โอ้ เหมือนเลี้ยงไว้เลยอะเยอะมาก ปลาหมึกเข้าค่ะมาถูกวันมากวันนี้ อุ้ยปลาหมึกทั้งหมดเลย นี่เราก็เกี่ยวโยงเอาได้เลยสิ โอ้ เหมือนเลี้ยงไว้เลยอะเยอะมาก โอ้ นึกว่าปลา นี่คือฝูงปลาหมึกนะทุกคนฝูงฝูงปลาหมึก หมึกเข้าวันนี้ โอ้ย เจอกันแน่คืนนี้ วันนี้แหละไม่ใช่คืนนี้แหละ เดี๋ยวนี้แหละ เตรียมตัวเลย บรรยากาศคือดีมากทุกคนค่ะ ดูดิ ดูน้ำทะเลใสมาก กินลมชมเล
ที่นี่เขาก็จะบริการดีมากนะคะ พี่ๆพนักงานเขาก็จะคอยทำความสะอาดตลอด
คือดีมากอ่ะ โอ้ สุดฟิน ไม่ต้องไปไหนไกล ดู เด็กน้อย ถูกใจเลย ชอบเลยรองเท้าไปไหน เฮ้อ มาอะไรตรงนี้ หมึกเข้าเต็มเป็นฝูงเลย
และดูตื่นเต้นมาก แต่ก็ตื่นเต้นจริงๆแหละค่ะ มันเยอะมากจริงๆ แต่ตอนนี้เรามาทำเบ็ดกันก่อนจ้า
มีคนเตรียมเบ็ด
ไม่มีไฟแช็กอะ อ่ะ
เกี่ยวดากซะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อินฟูเบอร์ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น นะ เฮียตั้มหำโตงนะเฮียหมูหยองนะ พี่หนึ่งโปรดิวเซอร์ หลายๆคนจับเบ็ดลงทุ่งลงน้ำลงบอกัน ลงทะเลเลยวันนี้นี่ ไป
สู้ๆนะปิกกี้
บอส
จมูก จมูกหรือจ่าไม่รู้
อ่า นี่นะ ถ้าเกิดอันนี้มันดังกลิ้งนะ ปึ๊บหนูวิ่งมาหมุนปิดอันนี้ก่อน ปิดแก๊กแก๊กให้แน่นก่อนแล้วหนูก็วัดเข้าใจไหม
คือบรรยากาศดีมากทุกคน
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ นั่งเฝ้าไว้ เอามานี่มา
ให้สองพ่อลูกเขาอยู่ตกปลากันไปก่อน
ไหน
เดี๋ยวเราไปตกหมึกดีกว่า
เต็มเลยแต่ไม่มีปัญญาจะเอาอ่ะทำยังไงพี่น้อง ดูสิเนี่ย โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิมีปัญญาเอามันเนาะเนี่ยปลาหมึกเต็มอยู่พี่น้อง
เริ่มมืดแล้วยังไม่ได้ปลากันสักตัวเลยนะคะ แต่บรรยากาศคือดีมาก กอไก่ล้านตัว ปลากับปลาหมึก เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราน่าจะตกกันไม่เป็น สักพักก็วางเบ็ดไว้ก่อนเพื่อไปดูคันอื่น มาลุ้นกันว่าเบ็ดคันไหนจะได้ก่อน และแล้วก็ได้มาแล้วจ้า
ทุกคนได้ปลาเก๋าด้วย
เป็นลูกปลาเก๋านะคะ ทุกคนดูสิ
นี่เป็นไง ฝีมือ ฝีมือ
เราถ่ายแนวนอนเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไง เอาดูดูปลาไปก่อนแล้วกันเนาะ นี่ภูมิใจมาก
เก๋าเก๋า
ปลาตัวแรก
เก๋าจริง สาม
เอาตือเปิดไก่มายืนอะไรตรงนี้ อ้าวหยอกหยอกหยอก <laughs> ว่าลองชูฝีมือดูนะคะ ปลาเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ติด สงสัยเราใช้เหยื่อกุ้งตัวใหญ่ไป ก็ยืนตกอยู่สักพักนะคะ ก็เงียบ ลองย้ายมุมดู ว่ามุมนี้จะได้ไหม เมื่อสักครู่ได้ปลาเก๋าไป ฝั่งนี้หมาน
โอ้ หนึ่งเบ็ดสองตัวเลยครับ
ได้ปลามาสองตัว
ดุกทะเลครับ
ในเบ็ด เบ็ดหนึ่งคันนะคะ ได้ปลาพร้อมกันสองตัวเลย
ไหน
ทีเดียว
ทีเดียวสองตัว
ไม่รู้ว่าอันนี้ปลาอะไร
สองตัวเลย
คล้ายๆปลาดุก หรือปลาอะไร ใครรู้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ
อ่า
ครีมปลดอยู่ไหนวะ โอ
นอน
้
ได้ปลาหมึกมาแล้วจ้า
พี่น้องครับ หาอยู่หากินครับวันนี้ลงทะเลหมานที่เก่า
หนึ่งตั
โอ้
ครับ
ว
โห
ไอ้ยา
ธรรมดาที่ไหน
อันนี้ปลาหมึกนะ เดี๋ยวเบิ้งปลาอีกอ่า
นี่
อ่าว่าถ่ายรูปไหมถือถ่ายรูปไหมเอามาเอามาตกน้ำซะดอก
ได้ค่ะ
แล้วเราก็ตกกันไปสักพักก็เข้านอนนะคะ
ถือ เอามองกล้อง
ตื่นมาตอนเช้าเราก็มาทำอาหารเช้า เป็นข้าวต้มนะคะ
ไม่ได้ผอมลง
ที่นี่สะอาด
แล้วก็คือจะเป็นอาหารเช้
เจ้าของพี่เล็กนะคะ ดูแลดีบริการ take care ดีมาก
แล้วไม่กินข้าวเหรอจะไปดูนี่
และน้องบอสจะพาไปดูอะไร ก่อนปิดท้ายคลิปนี้ ไปดูกัน อะไรเอ่
ปลานีโม่ไว้
ย ปลานีโม
เคยเจอแต่
ปลานีโมน้อยนะคะ พี่เล็กเจ้าของบอกว่า ได้มาจากการเพาะจากไข่ สำหรับคลิปนี้ bye bye ด้วยน้องนีโมนะจ๊ะ